สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ขอบคุณมากนะคะ วิธีลงทะเบียนยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังเตรียมรับเงินดิจิตัล 10,000 บาท ใครที่เข้าหลักเกณฑ์มาฟังทางนี้ เปิดวิธีลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังด้วย 2 วิธีแสนง่าย เพื่อรับเงินดิจิตัล 10,000 บาทจากรัฐบาลในปี 2567 มาอัปเดตความเคลื่อนไหวเงินดิจิตัล 10,000 บาท ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่า เงินก้อนดังกล่าวจะต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยจะให้แก่คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือน และมีเงินฝากต่ำกว่า 500,000 บาท วันนี้จึงขอพาทุกคนมาเตรียมตัวให้พร้อม ด้วยการสอนวิธีลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังกัน ก่อนที่จะได้ใช้จ่ายเงินดิจิตอลในปี 2567 นี้ วิธีลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังเตรียมรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท สำหรับวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนั้น มีขั้นตอนง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ทุกคนสามารถทำตามได้ไม่ยาก ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนในการสมัคร G-Wallet เพื่อเปิดใช้สิทธิ์ของโครงการของรัฐ โดยมีวิธีการดังนี้ 1. ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังผ่าน Play Store สำหรับผู้ใช้ระบบปฏิบัติการ Android และผ่าน App Store สำหรับผู้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และติดตั้งให้เรียบร้อย ข้อ 2 เมื่อเข้าหน้าแรกให้กดเลือกคำว่าสมัครใช้บริการ ข้อ 3 กดปุ่มยินยอมการจัดการข้อมูล จากนั้นกดยืนยันตัวตน ข้อ 4 กรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย รวมถึงข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ข้อ 5 กรอกข้อมูล CDD ข้อ 6 เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงไทย Next หรือสแกนใบหน้า และเมื่อมาถึงจุดนี้ มีวิธีการยืนยันตัวตน 2 วิธีดังนี้ ข้อ 1 ยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงไทย Next วิธีการยืนยันตัวตน วิธีการยืนยันด้วยการใช้แอปกรุงไทย Next เป็นวิธีการที่ค่อนข้างสะดวกสำหรับการเปิดสมัครใช้ G-Wallet เพื่อรองรับการใช้จ่ายของเงินดิจิตอล 10,000 บาทในอนาคต มีวิธีการดังนี้คือ 1. เข้าสู่แอปกรุงไทย Next ข้อ 2 ให้ระบุรหัส PIN 6 หลักในแอปกรุงไทย Next เพื่อเข้าสู่หน้าแรก ข้อ 3 กดปุ่มดำเนินการบนแอปเป๋าตัง ข้อ 4 กรอกรหัส OTP จะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชีผู้ใช้แอปกรุงไทย Next ข้อ 5 ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นจึงกดยืนยันข้อมูล ข้อ 6 หลังจากการสมัครเสร็จสิ้นการ์ด Wallet จะค้างอยู่ที่หน้าว่ากำลังตรวจสอบข้อมูล ให้เลือกตรวจสอบสถานะล่าสุด เพื่อตรวจสอบผลการสมัครค่ะ ข้อ 7 หลังจากสมัคร G-Wallet เสร็จสิ้น จากนั้นให้ไปกดที่หน้าหลัก จะปรากฏวงเงินที่ใช้ได้และหน้าจอที่ใช้สิทธิ์จากโครงการของรัฐ แบบที่ 2 ยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า วิธีการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า เป็นอีกวิธีทางเลือกสำหรับใครที่ไม่ถนัดในการใช้เทคโนโลยี สามารถทำเพื่อเปิดสมัครใช้ G-Wallet เพื่อรองรับการใช้จ่ายของเงินดิจิตอล 10,000 บาทในอนาคตได้เช่นกัน มีวิธีการดังนี้คือ 1. หลังจากเลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าแล้ว แอปเป๋าตังจะขึ้นหน้าสแกนใบหน้า ให้ผู้ใช้นำหน้าของตนเข้าไปอยู่ในกรอบที่กำหนด จนกว่ากรอบใบหน้าจะเป็นสีเขียว ข้อ 2 ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นให้กดยืนยันข้อมูล ข้อ 3 หลังจากสมัคร G-Wallet เสร็จสิ้นจะปรากฏหน้าจอ แล้วก็จากนั้นให้ไปกดที่หน้าหลัก จะปรากฏวงเงินที่สามารถใช้ได้จากโครงการของรัฐ ถ้าใครใช้ 2 วิธีนี้แล้วยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ หรือไม่สามารถเปิดใช้ G-Wallet ได้ สามารถนำบัตรประชาชนของตนเองไปยืนยันตนผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกตู้ที่มีเมนูยืนยันตัวตนสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจนสามารถเปิด G-Wallet ได้แล้ว และเข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ก็รอรับเงินแบบสบายๆได้เลย หากใครยังไม่ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง ยังพอมีเวลาที่จะสามารถดำเนินการได้อยู่ หากสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook กรุงไทยแคร์หรือติดต่อด้วยตนเองที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ